ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านโลกก่อนนอน Podcast Open a book, open the world, and open your dreams.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านโลกก่อนนอน Podcast ครับ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบริษัท Apple ถึงสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมออกมาได้อย่างต่อเนื่อง และมีแฟนคลับที่ภักดีทั่วโลก ในขณะที่บริษัทอื่น ๆ ที่มีเทคโนโลยี และทรัพยากรทัดเทียมกัน กลับทำไม่ได้ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมพี่น้องตระกูลไรท์ถึงสามารถสร้างเครื่องบินลำแรกของโลกได้สำเร็จ ทั้งๆที่พวกเขามีเงินทุนน้อยกว่า การศึกษาน้อยกว่า และไม่มีเส้นสายใด ๆ เลย เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม และเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมดรมาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ถึงสามารถเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาได้ โดยที่เขาเป็นเพียงนักเทศน์คนหนึ่งที่ไม่มีอำนาจทางการเมืองเลย Simon Sinek นักคิดและนักเขียนชื่อดัง ได้ค้นพบว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ผู้นำและองค์กรที่สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ ล้วนมีรูปแบบการคิด การกระทำและการสื่อสารที่เหมือนกัน ซึ่งเป็นรูปแบบที่ตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่โดยสิ้นเชิง คืนนี้เราจะมาดำดิ่งลงไปในหนังสือที่เปลี่ยนโลกเล่มนี้ครับ Start with Why หรือในชื่อไทยคือ จงเริ่มต้นด้วยคำว่าทำไม Sinek ได้ค้นพบเครื่องมือที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ ที่ชื่อว่าวงกลมทองคำ The Golden Circle ซึ่งเป็นเหมือนแผนที่ที่อธิบายว่า ผู้นำที่แท้จริง สร้างแรงบันดาลใจและความภักดีได้อย่างไร คืนนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า วงกลมทองคำที่ประกอบด้วย อะไร อย่างไร ทำไม นั้นคืออะไร ทำไมการสื่อสารจากข้างในออกมาข้างนอก ถึงทรงพลังกว่าแบบอื่น เรื่องราวทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับชีววิทยาของสมองมนุษย์ของเราได้อย่างน่าทึ่งอย่างไร และที่สำคัญที่สุด เราจะค้นหาทำไมของตัวเอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทาง เพื่อค้นหาแก่นกลางที่สำคัญที่สุดของการกระทำทุกอย่างในชีวิตนะครับ เพราะเมื่อคุณค้นพบทำไมของคุณแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไป Simon Sinek บอกว่าไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือองค์กร ทุกคนต่างรู้ว่าตัวเองทำอะไร what บางคนรู้ว่าทำอย่างไร how แต่มีเพียงน้อยคนนัก จะรู้ว่าทำทำไม why เขาได้นำเสนอแนวคิดนี้ผ่านแผนภาพที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งที่เรียกว่าวงกลมทองคำ The Golden Circle ซึ่งประกอบด้วยวงกลมสามวงซ้อนกัน วงนอกสุดคืออะไร what คือสิ่งที่เราทำผลิตภัณฑ์ที่เราขาย หรือบริการที่เรามอบให้ นี่คือสิ่งที่จับต้องได้และสื่อสารได้ง่ายที่สุด เช่น เราผลิตคอมพิวเตอร์ เราเป็นบริษัทกฎหมาย เราขายกาแฟ วงกลางคืออย่างไร how คือกระบวนการหรือวิธีการที่เราใช้ทำในสิ่งที่เราทำซึ่งทำให้เราแตกต่างจากคู่แข่ง เช่น เรามีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราใช้ดีไซน์ที่เรียบง่าย หรือเราคัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพเยี่ยม วงในสุดซึ่งเป็นแก่นกลางคือทำไม why นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด และคนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม ทำไมไม่ใช่เรื่องของผลกำไรนะครับ เพราะนั่นคือผลลัพธ์ แต่ทำไมคือเป้าประสงค์ ความเชื่อหรือเหตุผลในการมีอยู่ของคุณ คุณตื่นเช้ามาทำงานเพื่ออะไร ทำไมองค์กรของคุณถึงควรมีอยู่บนโลกใบนี้ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่สื่อสารจากข้างนอกเข้าข้างใน พวกเขาเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคืออะไร แล้วค่อยอธิบายว่ามันแตกต่างอย่างไร และอาจจะจบลงด้วยทำไมที่คลุมเครือ หรือไม่เคยพูดถึงเลย การสื่อสารแบบนี้อาจจะสมเหตุสมผลในเชิงข้อมูล แต่มันไม่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ผู้นำและองค์กรที่ยิ่งใหญ่ สื่อสารจากข้างในออกมาข้างนอก พวกเขาเริ่มต้นด้วยทำไมเสมอ Sinek ได้ยกตัวอย่างที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือบริษัท Apple ถ้า Apple สื่อสารเหมือนบริษัทอื่น จากนอกเข้าใน What เราผลิตคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยม How มันถูกออกแบบอย่างสวยงาม ใช้ง่ายและเป็นมิตรต่อผู้ใช้ เอ่อ สนใจซื้อสักเครื่องไหมครับ เอ่อ ฟังดูเฉยๆ ใช่ไหมครับ แต่นี่คือวิธีที่ Apple สื่อสารจริงๆ จากในออกนอก Why ในทุกสิ่งที่เราทำ เราเชื่อมั่นในการท้าทายสิ่งที่เป็นอยู่ เราเชื่อมั่นในการคิดต่าง How วิธีการที่เราท้าทายสิ่งที่เป็นอยู่ ก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบอย่างสวยงาม ใช้ง่ายและเป็นมิตรต่อผู้ใช้ What และเราก็ลงเอยด้วยการสร้างคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา เอ่อ สนใจซื้อสักเครื่องไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ประโยคชุดหลังนั้นทรงพลังกว่าอย่างมหาศาล เราไม่ได้กำลังซื้อแค่คอมพิวเตอร์ แต่เรากำลังซื้อความเชื่อในการท้าทายสิ่งเดิมๆ เรากำลังซื้อตัวตนที่สะท้อนความเป็นคนคิดต่าง และนี่คือกฎเหล็กของ Sinek ครับ ผู้คนไม่ได้ซื้อ what ที่คุณทำ แต่พวกเขาซื้อ why ที่คุณทำมัน ผู้คนไม่ได้ซื้อ what ที่คุณทำ แต่พวกเขาซื้อ why ที่คุณคิดมัน What ที่คุณทำเป็นเพียงข้อพิสูจน์ที่จับต้องได้ของ why ที่คุณเชื่อเท่านั้น สิ่งที่ทำให้แนวคิดวงกลมทองคำทรงพลังยิ่งกว่านั้นก็คือ มันไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีการตลาดสวยหรู แต่มันสอดคล้องกับการทำงานของสมองมนุษย์ของเราอย่างสมบูรณ์แบบ สมองของมนุษย์เราแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ที่สอดคล้องกับวงกลมทองคำพอดี สมองส่วนนอก หรือ neocortex สอดคล้องกับวง อะไร what เป็นสมองส่วนที่ใหม่ที่สุดในทางวิวัฒนาการ รับผิดชอบเรื่อง ความคิดเชิงเหตุผล และการวิเคราะห์ รวมถึงภาษา สมองส่วนนี้เข้าใจข้อมูลที่ซับซ้อน ข้อเท็จจริง ตัวเลข และคุณสมบัติต่างๆ สมองส่วนกลาง หรือสมอง limbic brain สอดคล้องกับวง ทำไม why และอย่างไร how เป็นสมองส่วนที่เก่าแก่กว่า รับผิดชอบเรื่องความรู้สึกทั้งหมดของเรา เช่น ความไว้วางใจ ความภักดี ความรัก และความสุข ที่สำคัญที่สุดคือ สมองส่วนนี้เป็นผู้ควบคุมพฤติกรรม และการตัดสินใจทั้งหมดของมนุษย์ แต่สมองส่วนนี้ไม่มีความสามารถในการใช้ภาษา นี่คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุดครับ เมื่อเราสื่อสารจากข้างนอกเข้าข้างใน what to how to why เรากำลังพูดกับสมองส่วน neocortex คนฟังสามารถเข้าใจข้อมูลและคุณสมบัติต่างๆ ที่เราพูดได้ แต่มันไม่สามารถขับเคลื่อนพฤติกรรมได้โดยตรง แต่เมื่อเราสื่อสารจากข้างในออกมาข้างนอก why to how to what เรากำลังพูดโดยตรงกับสมองส่วนลิมบิก ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความรู้สึกและการตัดสินใจ นี่คือเหตุผลที่บางครั้งเราตัดสินใจเรื่องสำคัญคล้ายด้วยความรู้สึกหรือสัญชาตญาณ gut feeling ทั้งๆที่มีข้อมูลเหตุผลมากมายอยู่ตรงหน้า เรามักจะพูดว่า ฉันรู้ว่าข้อมูลทั้งหมดมันดูดี แต่มันรู้สึกไม่ใช่ การสื่อสารด้วยทำไม คือการพูดภาษาของสมองส่วนลิมบิก มันคือการสร้างสายสัมพันธ์และความไว้วางใจในระดับอารมณ์ ซึ่งทนพลังกว่าการให้เหตุผลเป็นร้อยเท่า เมื่อคุณสามารถทำให้ใครสักคนรู้สึกถึงความเชื่อของคุณได้ พวกเขาจะเริ่มหาเหตุผลมาสนับสนุนการตัดสินใจของตัวเองในภายหลัง ดังนั้นการเริ่มต้นด้วยทำไม จึงไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่เป็นการทำงานตามกลไกทางชีววิทยาของมนุษย์อย่างแท้จริง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น Sinek ได้ยกตัวอย่างเรื่องราวคลาสสิกที่แสดงให้เห็นถึงพลังของทำไม พี่น้องตระกูลไรท์ versus แซมวลเพียร์พอนแลงลีย์ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ การแข่งขันเพื่อสร้างเครื่องบินลำแรกของโลกนั้นดุเดือดมาก แซมวลแลงลีย์เขามีสูตรสำเร็จทุกอย่าง เขามีเงินทุนสนับสนุนมหาศาลจากกระทรวงกลาโหม มีทีมงานที่เป็นสุดยอดหัวกะทิในยุคนั้น และเป็นที่จับตามองของสื่อมวลชนทั่วประเทศ แต่ทำไมของแลงลี่คือ เขาต้องการความร่ำรวยและชื่อเสียง พี่น้องตระกูลไรท์ออวิลและวิลเบอร์ พวกเขาไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินทุน ไม่มีเส้นสาย และไม่มีใครในทีมที่จบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย แต่พวกเขามีสิ่งที่แลงลี่ไม่มี นั่นคือทำไมที่ทนพลัง พวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า ถ้าพวกเขาสามารถสร้างเครื่องบินได้ มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของมวลมนุษยชาติไปตลอดกาล ความเชื่อนี้ได้ดึงดูดกลุ่มคนเล็กๆ ในเมืองเดตัน รัฐโอไฮโอ ที่ไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่ทำงานด้วยเลือด หยาดเหงื่อ และน้ำตา เพราะพวกเขาเชื่อในความฝันเดียวกัน ผลลัพธ์คืออะไรครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หนึ่งเก้าศูนย์สาม พี่น้องตระกูลไรท์ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อแลงลี่รู้ว่าเขาพ่ายแพ้ เขาก็ล้มเลิกโครงการทันที เพราะทำไมของเขาได้หายไปแล้ว ในขณะที่พี่น้องตระกูลไรท์ยังคงพัฒนางานของพวกเขาต่อไป เพราะทำไมของพวกเขายิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จในครั้งนั้น ดรมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ ในปี หนึ่งเก้าหกสาม ดรคิงได้กล่าวสุนทรพจน์ในตำนานที่กรุงวอชิงตัน ดีซี ต่อหน้าผู้คนกว่า สองแสนห้าหมื่น คน เขาไม่ได้ส่งจดหมายเชิญ ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดีย แล้วผู้คนมากมายขนาดนั้นมาได้อย่างไร เพราะดรคิงไม่ได้เดินไปทั่วประเทศแล้วบอกผู้คนว่าอะไร what ที่ต้องเปลี่ยนแปลงในอเมริกา และไม่ได้บอกว่าเขามีแผนอย่างไร how ที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาเดินไปทั่วประเทศแล้วบอกผู้คนว่าเขาเชื่อในอะไร why เขากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ I have a dream ไม่ใช่ I have a plan ผู้คนที่มารวมตัวกันในวันนั้นไม่ได้มาเพื่อด็อกเตอร์คิงแต่พวกเขามาเพื่อตัวเอง เพราะพวกเขามีความเชื่อและความฝันเดียวกันกับเขา ดรคิงเพียงแค่เป็นผู้จุดประกาย และมอบภาษาให้กับความเชื่อที่อยู่ในใจของผู้คนอยู่แล้ว ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้สร้างผู้ตาม แต่สร้างผู้ร่วมอุดมการณ์ การมีทำไมที่ชัดเจนเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความท้าทายที่แท้จริงคือการรักษามันไว้ ความชัดเจนของทำไม คุณต้องสามารถอธิบายเหตุผลในการมีอยู่ของคุณได้อย่างชัดเจน วินัยของอย่างไร อย่างไรคือคุณค่าและหลักการที่คุณยึดถือในการกระทำเพื่อทำให้ทำไมของคุณเป็นจริง ความสม่ำเสมอของอะไร อะไรคือผลลัพธ์ ผลิตภัณฑ์ หรือบริการของคุณ ซึ่งต้องสอดคล้องและเป็นข้อพิสูจน์ถึงทำไมของคุณเสมอ Sinek ได้ให้แบบทดสอบขึ้นฉ่าย The Celery Test ที่เรียบง่าย ลองจินตนาการว่าทำไมของคุณคือการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี เมื่อคุณไปซูเปอร์มาร์เก็ต คุณจะรู้ทันทีว่าควรซื้ออะไร ผัก ผลไม้ โปรตีน เช่น ขึ้นฉ่าย ถ้ามีคนแนะนำให้คุณซื้อช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม หรือคุกกี้ คุณจะปฏิเสธได้ง่ายๆ เพราะมันไม่สอดคล้องกับทำไมของคุณ ทำไมที่ชัดเจนจะทำหน้าที่เป็นตัวกรองที่ช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ หนังสือ Start with Why ได้มอบบทเรียนที่เรียบง่ายแต่พลิกโลก นั่นคือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จงเริ่มต้นด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดเสมอ ทำไม ผู้คนไม่ได้ซื้อสิ่งที่คุณทำ แต่พวกเขาซื้อเหตุผลที่คุณทำมัน เป้าหมายไม่ใช่การทำธุรกิจกับทุกคนที่ต้องการในสิ่งที่คุณมี แต่คือการทำธุรกิจกับคนที่เชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อ ภาวะผู้นำคือความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนลงมือทำไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะพวกเขาอยากที่จะทำ ทำไมของคุณคือรากฐานที่มองไม่เห็น แต่เป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคง และความภักดีที่ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ลองถามตัวเองว่า อะไรคือทำไมของฉัน อะไรคือเป้าประสงค์ ความเชื่อ หรือเหตุผลที่ลึกซึ้งที่สุดที่ขับเคลื่อนฉันในทุกๆวัน และฉันจะเริ่มต้นสื่อสารมันจากข้างในออกมาข้างนอกได้อย่างไร นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เพราะเมื่อคุณเริ่มต้นด้วยคำว่าทำไม คุณจะไม่เพียงแค่สร้างความสำเร็จ แต่คุณจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการเคลื่อนไหว ขอบคุณที่ติดตามอ่านโลกก่อนนอน Podcast ครับ ถ้าคืนนี้คุณได้ค้นพบพลังของคำว่าทำไม อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาถอดรหัสปัญญาจากหนังสือดีๆ ด้วยกันอีกนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
You've been listening to Read the World at Bedtime. Subscribe now and join us again in the next episode. Good night.